ของ ROYCE เรานะฮะเราประกอบกิจการมา 20 กว่าปีนะครับที่เราผ่านมาเนี่ยเราเน้นผลิตภัณฑ์ด้านพลาสติกใช้สำหรับภายในบ้านนะครับแล้วก็ storage นะครับแล้วก็ยังมีส่วนของ packaging สำหรับอิเล็กทรอนิกส์และก็ food packaging นะครับแล้วก็มีส่วนเรื่องของทางด้าน วัสดุตกแต่งนะครับทั้งหมดนี้เราทำมา 20 กว่าปีโดยที่ใช้มีส่วนผสมของรีไซเคิลมาตลอดนะครับสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือความไม่สมดุลด้านทรัพยากรที่เราใช้นะครับเราใช้ทรัพยากรมากเกินความจำเป็นแล้วก็มี waste เยอะนะฮะทาง ROYCE เราเองเนี่ยเราได้มีการคิดค้นระบบและบริการใหม่ที่เราสามารถนำ waste ของคุณกลับมาเป็น recycle และกลับมาเป็น material ใหม่ได้นะครับซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างของที่ใช้งานแล้วในเรื่องของวัสดุตกแต่งเรากลับมารีไซเคิลเพื่อที่จะมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องรบกวนทรัพยากรใหม่นะครับ คอนเซ็ปต์ของเราคือเรามอง waste เป็นทรัพยากรเราไม่มอง waste เป็นขยะอีกต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง ROYCE เราเริ่มเข้าโปรแกรมนี้ในปีนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีสินค้าหลายอย่างวัสดุหลายอย่างโดยเฉพาะหมวดที่เป็นมาจากสายปิโตรเลียมปิโตรเคมีนะครับซึ่งบางทีคนก็มองว่าเป็นปัญหา ขยะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถกลับมารีไซเคิลได้เยอะมากเลยเพียงแต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีการคัดแยกขยะที่ดีพอมันเลยทำให้การจัดการเรื่องนี้มันทำให้มันยากเกินไปและก็กระจัดกระจายจนมากเกินไปนะครับผมดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานนี้และนึกไม่ถึงว่าได้ความ โมเมนตัมของคนซึ่งผมคิดว่าคนไทยตอนนี้ตื่นตัวและเข้าใจเรื่องนี้ขึ้นเยอะ